อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตนะครับครั้งถัดไปหรือว่าอัปเดตหน้าของเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะว่าในรายละเอียดการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะมี Creature ตัวใหม่ๆนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยนะครับอะไรให้เราเล่นบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าในการอัปเดตสัปดาห์หน้าหรือว่าอัปเดตที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นอัปเดตที่คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังรอคอยอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับบวกกับตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะว่าเจ้าตัวละครใหม่นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมีรายละเอียดอย่างไรบ้างและในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือว่ามีบัญชี TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับยังไงรบกวนกดหัวใจนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดติดตามช่องกันได้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ในครั้งถัดไปเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูนะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่า spoil ก็ได้นั่นเองนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปหรือว่าอัปเดตที่จะถึงในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นอัปเดตที่น่าจะเป็นอัปเดตที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังรอคอยแล้วก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับสองตัวแล้วก็จะมีการ redesign หรือว่ารีเมคนะครับตัวละครเก่าที่เออเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังรอคอยอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อหรือว่าทีละส่วนกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนแรกนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวละครนะครับที่จะเป็นตัวละครใหม่ที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตของสัปดาห์นี้หรือว่าในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวละครเนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวละครใหม่เนี่ยนะครับถึงสามตัวเลยนั่นเองนะครับตัวละครแรกเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีชื่อว่า Clovilowper นั่นเองนะครับโดยเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้หรือว่าในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับอยู่ในกิจกรรม Monthly Mission หรือว่ากิจกรรมรายเดือนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะเข้ากิจกรรมรายเดือนได้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ mission หน้าเกมนะครับแล้วก็กดที่ Time นั่นเองนะครับหรือว่าภารกิจแบบจำกัดเวลานั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็ ถ้าเรากดเข้าไปตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะเจอกับเจ้าไถยุหลงใช่ไหมซึ่งเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะนำเจ้าไถยุหลงเนี่ยนะครับออกไปหรือเปล่าแล้วก็นำเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับเข้ามาแทนหรือเปล่านั่นเองเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าให้เดาส่วนตัวเนี่ยนะครับไถยุหลงเนี่ยนะครับน่าจะออกในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะถูกแทนที่ด้วยเจ้า Clovilowper นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น creature นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับให้อยู่ในธีมใบ clover นั่นเองนะครับหรือว่าในกิจกรรม clover อะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะสังเกตจาก Roblox map อื่นๆได้ใช่ไหมว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะมีแบบกิจกรรมที่เกี่ยวกับใบ clover เนี่ยนะครับเกือบจะทุก map เลยนั่นเองนะครับซึ่ง Creature of Sonaria เนี่ยเขาก็จัดมินิอีเวนต์นะครับหรือว่าอีเวนต์เล็กๆนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับโดยการอัปเดตเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับเข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Clovilowper เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับกระต่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเครื่องประดับหรือว่าลักษณะส่วนต่างๆเนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับใบ clover หรือว่าใบสามแฉกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็น creature อีกหนึ่งตัวที่มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างน่ารักเลยนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการได้รับเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำเงื่อนไขหรือว่าทำตามภารกิจนะครับในกิจกรรม Monthly Mission นะครับหรือว่ากิจกรรมภารกิจรายเดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ทราบรายละเอียดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอทางเกมเนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหรือว่าเงื่อนไขนะครับในการได้รับเจ้า Clovilowper กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ตัวที่สองกันบ้างนะครับโดย Creature นะครับตัวที่สองที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับในอัปเดตหน้าเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Flamerir นั่นเองนะครับโดยเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับในวันเสาร์นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะครับที่อยู่ในธีม Artifact อีกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับจะอยู่ใน Fire Artifact นั่นเองนะครับหรือว่า Volcano Artifact นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการลดราคาของเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับก็จะใช้เงื่อนไขเดียวนะครับหรือว่า Artifact ชนิดเดียวกันนะครับกับ Torcheruk นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า Magmasta นั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่มี Artifact นะครับที่เป็น Fire Artifact แล้วก็ Volcano Artifact อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เจ้า Fire Artifact นะครับกับ Volcano Artifact เนี่ยนะครับในการลดราคาของเจ้า Flamerir ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งราคาของเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับในขณะนี้ทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรารอทางเกมเนี่ยนะครับอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่าเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปรีวิวเจ้า Flamerir กันนั่นเองนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเปลวไฟนั่นเองนะครับซึ่งคำว่า Flamerir เนี่ยนะครับก็แปลได้ตรงตัวเลยก็แปลว่าเปลวไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะของเจ้า Flamerir เลยนั่นเองนะครับที่จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับคล้ายกับเปลวไฟอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับก็ดูดุดันดีนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะว่าเจ้า Flamerir เนี่ยนะครับจะเก่งหรือเปล่าหรือว่าน่าสนใจแค่ไหนนั่นเองนะครับยังไงหากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้เนี่ยนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามารีวิวเจ้า Flamerir กันนั่นเองนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เป็นจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดน่าสนใจนะครับของการอัปเดตนี้เลยนะแล้วก็ น่าจะมีเพื่อนๆเลยนะครับหลายๆคนเลยนะที่กำลังรอเจ้าตัวนี้อยู่ก็คือเจ้า Kendyll นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับจะทำการ redesign หรือว่ารีเมคนะครับในสัปดาห์นี้แล้วนั่นเองนะครับก็ทุกครั้งเนี่ยนะครับที่ลงคลิปไปเนี่ยต้องมีคนถามทุกครั้งเลยนะว่าพี่ครับเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับจะรีเมคหรือว่า redesign เมื่อไหร่หรือว่าอะไรยังไงนั่นเองนะครับซึ่งนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็เป็นที่สิ้นสุดแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะทำการ redesign หรือว่ารีเมคเจ้า Kendyll มาแล้วนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Kendyll เนี่ยนะครับหรือว่า creature ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับรู้จักกันในนามจระเข้เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าเปลี่ยนหน้าตาไปแบบสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะครับก็ในการอัปเดตครั้งใหม่นี้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเจ้า Kendyll เนี่ยนะครับกลับไปเป็นไดโนเสาร์อีกครั้งนะครับเหมือนกับโมเดลหนึ่งหรือว่าร่างแรกของมันเลยนั่นเองนะครับแต่ก็จะมีหน้าตานะครับที่ยังคงเป็น Kendyll ในเวอร์ชันสองอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ลักษณะเนี่ยนะครับหรือว่าทางกายภาพเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Kendyll เนี่ยนะครับดูเป็นไดโนเสาร์มากขึ้นนะครับไม่เป็นจระเข้หรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรเหมือนกับโมเดลก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้เจ้า Kendyll เนี่ยนะครับตัวใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็สูงขึ้นนิดหน่อยนั่นเองนะครับแต่ก็ยังคงเป็น creature ที่อยู่ในประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็ยังเป็นประเภทกินเนื้ออยู่ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในการอัปเดตครั้งนี้หรือว่าในการอัปเดตของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเวลาในการอัปเดตเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณตีห้าถึงสิบโมงเช้านั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวทางเกมเนี่ยนะครับอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับรวมถึงการรีวิว creature ตัวใหม่ทั้งสองตัวอย่างเจ้า Flamerir แล้วก็เจ้า Clovilowper ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ